จะสร้างมายังไง เพื่อยกระดับความสามารถของเป็นจุด attraction ของการลงทุนเนี่ยให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องรถไฟ เวลาพูดขึ้นมามันก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ แต่ความเห็นของผมในประเด็นของ เอ อี ซี เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเราจะเป็นศูนย์กลางของ เอ อี ซี ถ้าเราจะเป็นจุดที่จะเป็นฮับของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ connectivity ระหว่างประเทศต่างๆในย่านนี้เนี่ยมันต้องผ่านเมืองไทยให้ได้ ฉะนั้นเส้นเหนือใต้ก็ดี เส้นตะวันออกจากหนองคายลงมาใต้ก็ดี เส้น East West Corridor ก็ดี พวกนี้มันจะทำให้เกิดจุดตัดขึ้นมาในเมืองไทย ภูมิภาคอย่างภูมิภาคเช่นอีสานเนี่ยซึ่งแต่เดิมมันร้านแค้นมาก แต่ถ้าท่านมีจุดตัดของ connectivity อย่างนี้ปั๊บเดียวอะอีสานจะกลายเป็นดีไม่ดีเป็นศูนย์กลางของการผลิตในอนาคตข้างหน้า กรุงเทพเป็นแค่เมืองหลวง แล้วก็เรื่องของ service infrastructure คุณดูอย่างอุดร อุบล ตอนนี้เศรษฐกิจเขาดีเอาดีเอา โดยที่ไม่ต้องมาสนใจว่าให้อะไรจะมาซบเซาซบเซานะ จากลาวข้ามมาเป็นต้นอย่างนี้นะ มันมีโดยธรรมชาติมันอยู่แล้ว ฉะนั้นการทำให้มันเกิด connectivity ที่ connect ระหว่างเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย และในขณะที่มัน connect กันได้เนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า urbanization คือเกิดความเจริญของเมืองขึ้นมาแทนที่จะมีแค่กรุงเทพเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะ มันจะเกิดการพัฒนาขึ้นมา แต่แน่นอนที่สุด การลงทุนเหล่านี้มันใช้เงินสูง ฉะนั้นก็ต้องดูอย่างรอบคอบว่าจะทำตรงไหนอย่างไร และเงื่อนไขคืออะไร เราต้องไม่เสียเปรียบ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพยายามชี้ว่าทุกเครื่องยนต์เลยทั้งสี่ประการเนี่ยเรามองที่ระยะสั้นไม่ได้ ถ้าเรามองระยะสั้นมันก็คือการผ่อนคลายแค่ชั่วคราว แต่ถ้าเราไม่วางฐานสำหรับข้างหน้า ชั่วคราวนี้มันผ่อนปลนไปได้ แต่ข้างหน้าเราเราจะมาทำหนีไปตลอดมันไม่ได้ นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะย้ำตรงนี้เอาไว้แต่ในประเด็นที่สองเกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยเฉพาะเลย แล้วก่อตั้งมาแล้วประมาณ สี่สิบแปด ปี ถ้าผมนับไม่ผิด ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากๆของผู้ก่อตั้งในขณะนั้น เขาหวังจะเห็นอะไร เขาหวังจะเห็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนการพัฒนาภาคใต้ทั้งภาค เป็นหลักของการพัฒนาเศรษฐกิจและท้องถิ่นของภาคใต้ ฉะนั้นเฟสแรกเนี่ยมาผ่านไปแล้ว เฟสที่สองที่เราเห็นอยู่ข้างหน้า มันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างของโลกที่เกิดขึ้น ของ geopolitics ของอะไรหลายอย่างที่มันกำลังเริ่มเปลี่ยนแปลงไป แล้วถ้าท่านลองนึกถึงสิ่งที่ผมเมื่อกี้บรรยายมาตั้งแต่ต้น แล้วถ้าลองจำ keyword บางตัวที่ผมชี้ออกมา เช่น การลดความเหลื่อมล้ำ การสร้างความเติบโตจากภายในหรือว่า growth from within การพยายามช่วยในการ reform สินค้าของเราที่ผลิตให้เป็นสินค้าที่อยู่บนฐานขององค์ความรู้ การสร้างนวัตกรรมเรื่องแบรนด์ เรื่องสินค้าเรื่องของการบริหารจัดการ การยกระดับ เอส เอ็ม อี ของทางใต้ให้แข็งแรง ท่านก็ทราบอยู่ เอส เอ็ม อี เนี่ยเงินก็ไม่ค่อยมี ความรู้ก็มีน้อย จะไปลงทุนอะไรเยอะแยะก็ไม่ได้ ใครจะช่วยเขาได้ มันก็คือมหาวิทยาลัย เอส เอ็ม อี ที่สำคัญมากสำหรับอนาคต มันคือตัว สตาร์ทอัพ สตาร์ทอัพมันไม่ใช่ เอส เอ็ม อี แบบสมัยก่อน ที่คนมีเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ทำธุรกิจเล็กๆขึ้นมา แต่สตาร์ทอัพสมัยนี้มันเกิดจากคนซึ่งมีความรู้ แล้วก็ใช้เทคโนโลยี base บางตัวเข้ามา หรือไม่ก็ใช้ความคิดของสร้างการสร้างสรรค์ ใช้เรื่องของ creativity ขึ้นมา สตาร์ทอัพเหล่านี้ถ้าเขาทำได้ดีพอ เขาสามารถเพิ่มทุนขยายธุรกิจ กลายเป็นธุรกิจใหญ่ในอนาคตได้ ข้อจำกัดข้อหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศของเราเนี่ยก็คือว่าเรามีบริษัทยักษ์ใหญ่จริงๆเนี่ยน้อยมาก เรามี เอส เอ็ม อี เต็มไปหมดเลย มันก็เหมือนกองทัพอ่ะ มีคนตัวใหญ่เข้มแข็งอยู่ไม่กี่ตัว ที่เหลือนี่ผอมแห้งกระลองแกลง แล้วจะไปรบกับใครที่ไหน คนที่จะสร้าง value เนี่ยมันคือผู้ประกอบการทั่วไป พวกนี้มันต้องมีความรู้ ใครจะช่วยเขา หน้าที่นี้ไม่ใช่ของรัฐบาลอย่างเดียว มหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษา ภาคใต้เป็นภาคซึ่งมีผลไม้มากที่สุด เกษตรแปรรูป biodiversity อาหารทางทะเล ยาง ไอ้สิ่งเหล่านี้ ใครจะเป็นหลักในการพัฒนาให้กับเขาในอนาคตข้างหน้า สี่จังหวัดภาคใต้มีปัญหาท้องถิ่น แต่เราก็รู้ว่าปัญหาท้องถิ่นเนี่ยหลายอย่างมันจะโซไปได้ถ้ามันเกิดเศรษฐกิจชุมชนที่มันเข้มแข็ง ตรงนี้บทบาทของใคร บทบาทของทหารเลย บทบาทของมหาดไทยเลย มันต้องหลายๆคนช่วยกัน เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ เราต้องถามใหม่ว่าในห้าสิบปีข้างหน้า บทบาทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในเฟสที่สองเนี่ย มันต้องรับผิดชอบต่ออะไรบ้าง ในปัจจัยเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเช่น ถ้าเขาจะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สะเดา แล้วเขาต้องการที่เน้นเรื่องของยาง เน้นเรื่องท่องเที่ยว เราต้องปักธงแล้วว่ามหาวิทยาลัยสงขลาเนี่ยต้องเป็นเสาหลักแห่งองค์ความรู้ของคลัสเตอร์เหล่านั้น เพราะเราเป็นเจ้าถิ่น ถ้าเรื่องท่องเที่ยวอันดามัน มันต้องของเรา ฉะนั้น School of Tourism ของเราเนี่ยต้องไม่ใช่แค่ สอนวิชาท่องเที่ยว ไม่ใช่ละ มันต้องมีส่วนร่วมในการยกระดับ เข้าไปพัฒนาเขา เป็นเสาหลัก ถ้าเราต้องการสร้าง Rubber City ขึ้นมา ศูนย์ เรื่องยางเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเราต้องการสร้าง Medical Hub มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย เรื่องของการแพทย์เราเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครเท่าไหร่เลย ฉะนั้นบทบาทสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเนี่ย ต้อง define ขึ้นมาร่วมกับเอกชนร่วมกับชาวบ้าน ฉะนั้นลักษณะของมหาวิทยาลัยในอนาคตข้างหน้า มันจะก้าวผ่านจาก เขาเรียกอะไร จาก in สู่ out ไม่ใช่ดึงให้คนเข้ามหาวิทยาลัย เราต้องออกไป เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาขับเคลื่อน แล้วจาก out ได้ไปสู่ reach ต้องถึงเขาให้ได้ ฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องร่วมกับเอกชนร่วมกับชาวบ้านร่วมกับ เอ็น จี โอ ร่วมกับสื่อทางใต้ พัฒนามันขึ้นมา ฉะนั้นแผนการพัฒนามหาวิทยาลัยเนี่ย ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนและนโยบายประเทศไทย กำลังเปลี่ยน ถ้าเราต้องการสร้างความเข้มแข็งของ รากหญ้า ของท้องถิ่น เรื่องของเกษตร เรื่องของการสร้าง Social Enterprise เรื่องของการไปช่วยสตาร์ทอัพ นี่คือสิ่งที่คณะแต่ละคณะ ต้องมาช่วยกันดูแล ฉะนั้นการบริหารแต่ละคณะต่อไปข้างหน้าจะไม่ใช่ไซโลเป็นแท่งๆเพราะไม่มีประเด็นไหนเลยที่มันแยกเป็นแท่งๆโดยอิสระ แต่มันจะเป็น agenda ร่วมกัน สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือว่าคุณมีคณะถูกต้อง แต่คุณสามารถสร้างระดับสิ่งที่เรียกว่าคลัสเตอร์ภายในมหาวิทยาลัย เช่นเรื่องนี้จะมีกี่คณะร่วมกัน แล้วก็มีผู้ใหญ่สักคนหนึ่งมีคณะสักคนแล้วก็บริหารโดยคณบดีเนี่ยมาถกกันว่าเอาละถ้าจะขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน คณะไหนเกี่ยวข้อง ฉะนั้น บทบาทของมหาวิทยาลัยมันจะไม่ใช่แค่ว่ามีองค์ความรู้ที่ ได้ global standard ได้ ranking ของต่างประเทศ แต่ว่าจะ respond กับความต้องการของพัฒนาภายในเนี่ยอย่างไร และตรงนี้นี่เอง ที่ผมเรื่องเพิ่งจะเรียนกับท่านอธิการบดีเมื่อเช้านี้บอกว่า เค พี ไอ ของเราเนี่ยต้องแตกต่างจากที่อื่น ทำไมเราจะต้องไปเรียนแบบแข่งกับจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลนิด้า ถ้าเราดูของเราสงขลาเป็นหลักของภาคใต้ นอกเหนือจากสิ่งที่จะเรื่องการพัฒนาวิชาการความเป็นเลิศ ต้องดูว่าสิ่งที่จะทำให้กับภาคใต้ งานวิจัยอะไรบ้าง งานออกท้องถิ่นมีอะไรบ้าง คุณจะสร้าง research ซึ่ง very unique ซึ่งคนอื่นเนี่ยไม่มีทางแข่งกับคุณเลย เพราะคุณเป็นศูนย์กลางของตรงนี้ ฉะนั้น budgeting การหาแนวร่วมจากต่างประเทศ การหางานวิจัย การ raise fund จากท้องถิ่น พวกนี้เนี่ยต้องปักธงนี่ให้ชัด และผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยด้วยบุคลากรของเราซึ่งมีคุณภาพสูงมากๆ ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันที่สามัคคีมากๆเนี่ยของเราเนี่ยผมเชื่อว่าคุณปักธงไว้ได้เลยว่า สิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยสงขลานครินทร์ต้องการเป็นอะไร และจะผลักดันขับเคลื่อนอย่างนี้ไปได้อย่างไร แล้วปูเส้นทางเหล่านี้ให้กับบุคลากรใหม่ๆที่เข้ามา ให้เขารู้เลยว่าข้าเข้ามาสงขลาเนี่ยหน้าที่คุณไม่ใช่แค่เข้าห้องเรียนและสอน หน้าที่คุณคือเป็นองค์ความรู้หนึ่ง และเป็นกำลังหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาภาคใต้เนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจมาพูดกับพวกท่านทุกวันนี้นะครับ วันนี้เป็นการเฉพาะเลย จริงๆแล้วผมไม่ค่อยยอมไปพูดที่ไหนแล้วครับ แขวนปากไปนานแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่ามหาสงขลานครินทร์เนี่ยดีกับผมมาก แล้วก็ให้เกียรติผมมาก เขาตั้งใจจะมาบอกท่านด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็ขอบพระคุณท่านอีกทีนะครับ ที่ให้เกียรติเชิญผมมานะครับ มีอะไรผมรับใช้ขอให้บอกนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอขอบคุณศาสตราภิชานดรสมคิด จาตุศรีพิทักษ์มากๆนะคะ
ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์ ลิ่มสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เกียรติมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญครับสำหรับของที่ระลึกชิ้นนี้นะครับเป็นผลงานวิจัยนะครับชื่อว่า Metallic Wood ครับซึ่งเป็นผลงานวิจัยของท่านรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาวรรณศิลป์ภาควิชาวิศวกรรมเหมืองแร่และวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ค่ะและ Metallic Wood นะคะก็เป็นของฝากเสริมฮวงจุ้ยค่ะเหมาะแก่การให้เป็นของขวัญในโอกาสสำคัญแทนคำอวยพรนั่นเองค่ะ
ต้องขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์ ลิ่มสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการมอบพิธีมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลนะครับ ให้กับผู้ที่ทำผลงานดีเด่นนะครับ ทั้งนักวิจัยที่ได้รับการยกย่องในระดับต่างๆ คุณครูอาจารย์ รวมถึงหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่มีผลงานดีเด่นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะซึ่งลำดับต่อไปนะคะจะ มีผู้อ่านรายนามผู้เข้ารับรางวัลนะคะโดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรสุธรรมนิยมวาท ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภัตราเดวิสันผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ
รองศาสตราจารย์ดรสุภสินมณีรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาฝ่ายยุทธศาสตร์วิจัย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัทรอัยรักษ์รักษาการรองอธิการบดีฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และสารสนเทศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์คำรณพิทักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจอุทยาศาสตร์อุทยาศาสตร์อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
นายแพทย์บุญประสิทธิ์กฤษประชารักษาการในตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายบุคคลและประกันคุณภาพ
รองศาสตราจารย์ดรพีรพงศ์ทีฆสกุล รักษาการในตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิตศึกษา
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์ลิ่มสกุลอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นเกียรติขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญค่ะ
และโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุธรรมนิยมวาทผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาให้เกียรติอ่านผู้รายนามผู้รับรางวัลขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับครับเรียนท่านอธิการครับสำหรับรางวัล แรกนะครับ จะเป็น รอสักครู่นะครับ ครับสำหรับรางวัลแรกจะเป็น รางวัลผลงานวิจัยที่มีประโยชน์ต่อชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งจะมีรางวัลยอดเยี่ยมหนึ่งรางวัลและรางวัลทั่วไปสองรางวัลนะครับ สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมจากผลงานวิจัยเรื่องโครงการพัฒนาระบบประเมินสถานการณ์น้ำเพื่อการเตือนภัยน้ำท่วมในลุ่มน้ำเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยรับรางวัลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนันท์ชุบอุปการครับ
ของพ่อ ไม่ย่อท้อ ไม่หวั่นไหว จะขอเป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของพ่อ ศักดิ์ศรีของมอ
ครับรางวัลถัดไปเป็นรางวัลทั่วไปนะครับจากผลงานวิจัยเรื่องน้ำยาพ่นเคลือบผิวที่มีสมบัติกันการเกาะติดของน้ำยางอย่างยิ่งยวด รางวัลของดรฉลองรัตน์แดงงามนะครับ มีผู้แทนรับแทนนะครับ
จำไว้ว่าความดี คือศักดิ์ศรีของ
ครับรางวัลถัดไปเป็นรางวัลทั่วไปจาก ผลงานวิจัยเรื่องผงแป้งสำหรับใช้ในผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดทวารเทียมนะครับผลงานของรองศาสตราจารย์ดรประภาพรบุญมี ท่านเดียวนะครับ ครับรางวัลถัดไปเป็นรางวัลเครือข่ายวิจัยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถานวิจัยระดับรางวัลแรกนะครับเป็นรางวัลสถานวิจัยระดับดีเด่นผู้รับรางวัลคือสถานวิจัยเทคโนโลยีพลังงานระยะที่สอง รับรางวัลโดยรองศาสตราจารย์กำพลประทีปชัยกูลครับ เครือข่ายวิจัยดีเด่นระดับสถานวิจัยระดับดีนะครับ สถานวิจัยการวิเคราะห์สารปริมาณน้อยและไบโอเซนเซอร์ระยะที่สองรับรางวัลโดยดรอาภรณ์นุ่มน่วมครับ สำหรับปีนี้ หน่วยวิจัยระดับดีเด่นผู้ได้รับคือหน่วยวิจัยภาวะวิกฤตและการเยียวยาทางจิตใจนะครับผู้รับรางวัล คือดรวินีการคงสุวรรณครับ ครับถัดไปจะเป็นนักวิจัยที่มี ผลงานวิจัยได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายนามดังนี้นะครับ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาวรรณศิลป์ ศาสตราจารย์ดรสุพยางค์วรวุฒิกุลชัย ครับถัดไปคือศาสตราจารย์ดรพูนสุขประเสริฐสรรครับ ครับผู้ได้รับรางวัลถัดไปคือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วีรศักดิ์จงสุวิวัฒน์วงศ์ครับ ถัดไปคือศาสตราจารย์ดรเสาวภาอังสุภานิชครับ ท่านถัดไปคือรองศาสตราจารย์ดรเบญจมาศเชียนศิลป์ รางวัลถัดไปจะเป็นรางวัลผลงานดีเด่นของ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ท่านอาจารย์ ศาสตราจารย์ดรสวภาอังสุภานิชเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ ท่านถัดไปศาสตราจารย์ดรธีระเอกสมทราเมธครับ ท่านถัดไปนะครับเป็นรองศาสตราจารย์ดรมนตรีมีเนียมครับ สำหรับรางวัลประเภทถัดไปเป็นรางวัลอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับท่านรองศาสตราจารย์ดรพฤติกรสมิทธไมตรีครับ ครับรางวัลถัดไปจะเป็นรางวัลประเภท อาจารย์ที่คณะได้คัดเลือกเป็นอาจารย์ตัวอย่างด้านการเรียนการสอนของคณะประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนแรกท่านแรกคือมิสไอดาแอนนาซันโชโลเปสครับ ท่านถัดไปดรเบียงคา โอทิเลีย ริชิวครับ ไม่ใช่เหรอ อาจารย์ถาปณีเขียวจีนครับ ขออภัยนะครับ ครับท่านถัดไปอาจารย์ตรีชาติเหล่าแก้วหนูครับ ท่านถัดไปครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนารารักษ์หลีสกุลครับ ครับท่านถัดไปผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสินจันวิทัน อ๋อ ครับขออภัยนะครับท่านต่อไปเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรรณรัตน์สันติอมรทัศน์นะครับ นี่เลยนะ ครับท่านถัดไปผู้รองศาสตราจารย์ดรวันดีสุทธรังสีครับ ครับท่านถัดไปอาจารย์สรัญลิตาโชติรัตน์ครับ ครับท่านถัดไปคือ ท่านอาจารย์สิริชัยพุ่มมากครับ ครับท่านถัดไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุชาดาสุรพันธ์ครับ ครับ ท่าน สุดท้ายสำหรับรางวัลประเภทนี้คือดรสุนิสาสุชาติครับ ครับรางวัลประเภทถัดไปเป็นนักวิจัยดีเด่นของคณะหรือวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับท่านแรกดรเรมอนด์เจมส์ริชชี่ครับ ท่านถัดไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขวัญตาบานทิพย์ครับ ท่านถัดไปรองศาสตราจารย์ดรสุประสินมณีรัตน์ครับ ครับถัดไปคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสุชาติลิ่มกตัญญูครับ ครับท่านถัดไปรองศาสตราจารย์ดรสุธัญญาทองรักเป็นผู้แทนมารับนะครับ ครับสำหรับรางวัลถัดไปเป็นรางวัลอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านแรกท่านศาสตราจารย์ดรสุพยางค์วรวุฒิกุลชัยครับ ท่านถัดไปท่านรองท่านศาสตราจารย์ดรสมปองเตชะโตครับ ครับท่านถัดไปท่านศาสตราจารย์ดรสุทวัฒน์เบญจกุลมีผู้รับแทนครับ ท่านถัดไปเป็นศาสตราจารย์ดรระวีเถียรไพศาลครับ และท่านสุดท้ายในรางวัลประเภทนี้คือรองศาสตราจารย์ดรอดิศาแซ่เตียวซึ่งมีผู้มารับแทนครับ
รางวัลอาจารย์ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยนักศึกษาในฐานะที่เป็นที่รักชื่นชมและศรัทธา อาจารย์กิ่งกนกรัตนมณี รองศาสตราจารย์ดรจรัสศรีนวลศรี อาจารย์จิตพลอินทรศิริสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์หญิงจุฑาทิพย์สมิทธไมตรี อาจารย์ตรีชาติเลาแก้วหนู